สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สีมาอัปเดต งานนะครับผม เก็บงานกระบะของหกล้อคันนี้นะครับผม สร้างกำลัง ไปเชื่อมพื้นกระบะไหมนะครับ เบิ่งฝีมือของสร้างนะครับผม โอ้ มาตรฐานนะครับ เชื่อมเต็มนะครับผม ปูพื้นเหล็ก แล้วก็ เสริม ซับเหล็กฉากด้านล่างนะครับผม ไม่ก็ ถือว่าดีอยู่นะครับผมแต่มันจะมีหลวม น็อตหลวมเป็นบางตัวนะครับ น็อตหลวมเป็นบางตัว ข้างล่างก็ เสริมสุดตัวเลยเพื่อความแข็งแรงนะครับ เหล็กกับปูเต็มเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวก็สีได้ เอาฝาขางมาใส่ไหมกับฝาถ่ายนะครับ นี่ส่วนของคัดซี่นะครับ คัดซี่งามเลยนะครับคันนี้ ฝาถ่ายเก่าก็ ถอดทิมอยู่นี่นะครับเดี๋ยวห้องก็ใส่ไหม นี่ มีขอกเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแต่ใส่ฝาคางแล้วก็ เก็บสีนะครับยกขึ้นใส่ กับใส่เหล็กฉากนะครับ เหล็กฉากที่ตั้งนะครับตั้ง ฝั่งนี้คันได้ใส่นะครับใส่แต่ฝั่งนั้นนะครับ เบื้องไม้ข้างล่างนะครับ ไม้ก็ ดีอยู่นะครับผมแต่มันสีรวมนะครับน็อตตัวนี้มันสีรวมเป็นบางตัวนะครับนี่ตัวนี้รวมนี่ ตัวนี้ก็ยังคันได้รวมแต่ก็ดี ใส่เหล็กฉากตัวนี้ยึด ส่วนเลย เพื่อความแข็งแรงนะครับ สำหรับกระบะนะครับ คันนี้นะครับ230คันนี้นะครับผม ยังบ่ทันมีเจ้าของนะครับผม สนใจจับจองได้นะครับ สำหรับ NPR 130 แรง ปี 47 นะครับ เงาหาเม็ดนะครับกระบะตัวนี้เงาหาเม็ด บะยาว5 เมตรนะครับ คันนี้ ขายอยู่ที่ 350,000 นะครับผม เฮ็ดกระบะให้ไหมนะครับ ซ่อมกระบะให้ไหม 350,000 บาท ส่วนคันนี้ NQR NQR คันนี้ก็ ยังบ่ทันได้มีเจ้าของนะครับ อันนี้ผมโอนเข้าสารคามเป็นชื่อผมเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับคันนี้ กระบะยาว5เมตร50นะครับ F หน้าหลัง เป็น F หน้าหลังนะครับ นี่เป็น F หน้าหลัง ยางดีทุกเส้นนะครับ ผมที่ถอดกระบะนี่ออกนะครับนี่ เครื่อง F นะครับ ผมที่ถอดกระบะนี่ออก กระบะตัวนี้ที่ถอดออกที่ใส่กระบะตัวนั้นนะครับ เพิ่งได้มานะครับกระบะ ได้กระบะคอกมานะครับเดี๋ยวก็สิ ยกใส่คันนั้นนะครับ คัน NQR 5 เมตรนะครับ ส่วนกระบะอันนี้ กระบะคอกเล็กนะครับพื้นเล็กตรงเล็กนะครับ5เมตร50นี่ เป็นกระบะสีขาวก็ต้องเฮ็ดสีใหม่นะครับ เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ้งนะครับ เปิดให้เบิ้งกระบะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ชุบชุบชุบ โอ้โห วาดเปิดได้ไงวะ โอ้ เปิดยากจักหน่อยนะครับ ใน สภาพดีเลยนะครับผมกระบะลูกนี่ เป็นคานเหล็กนะครับ คานเหล็กตรงเหล็กพื้นเหล็กนะครับ นี่ฝาข้างดีนะครับ เป็นไม้ข้างในนะครับ ไม้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ เหล็กฉากแข็งแรง ก็สียกใส่ขั้น นี่นะครับ เป็นกระบะของฮีโน่นะครับ ตัวนี้ซื้อมา ใส่กันได้นะครับใส่กันได้ โอเคนะครับ สำหรับกระบะลูกนี้ รอชมนะครับ รอชมเดี๋ยวยกลูกนี้ออกนะครับ ลูกนี้ก็ขายนะครับผม กระบะลูกนี้ขายอยู่ 30,000นะครับ กระบะลูกนี้ ผู้ใดอยากได้แต่กระบะก็ได้นะครับ กระบะยาว5 เมตร 50กว้างประมาณ2 เมตร 25นะครับ นี่ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นกระบะฮิโน่นะครับ มาก่อน เบิ่งเดี๋ยวมันเลื่อมกันอยู่นะครับ มันสิแคบกว่ากระบะอีซูซุน้อยนึงนะครับ แต่ก็ใส่กันได้นะครับ ใส่กันได้นะครับบ่มีปัญหา ส่วนราคาของคันนี้นะครับ เปลี่ยนใส่ตัวนั้นนะครับผม เฮ็ดสีใหม่ กะสิอยู่ 370,000นะครับ 370,000 บาท 370,000 บาทนะครับ นี่ 370,000 บาท เดี๋ยวสีเฮ็ดสี ราคานี่คือราคาขายเลยนะครับสีเก็บสีให้นะครับ เก็บสีหัวให้ไหม เก็บสีหัวให้ไหมพ่นสีกระบะให้ไหมน้ำนะครับ อันนี้บ่ได้เพื่อต่อนะครับ ตัวนี้ราคานี่บ่ได้เพื่อต่อ ถ้าเพื่อต่อกับ380,000ต่อรอง นะครับ อันนี้ก็ราคาขายเลย350,000นะครับ 350,000แอร์เย็นนะครับแอร์เย็นทั้งคู่มีแอร์ทั้งคู่อันนี้ก็มี นะครับ นี่ก็ได้เฮ็ดกระบะให้ไหม แข็งแรงแล้วครับบัดนี้ <coughs> เมืองได้เลยครับ ตรงข้าน ไม่พื้นนะครับ ในบริกเฮ็ดให้ไปนะครับ ตัวนี้เปลี่ยน แผงค่อยห่อนไหม นะครับสำหรับแอร์เย็นแล้วนะครับ หน้าฝนนะครับ ช่วงนี้ก็ คอยเฮ็ดเก็บงานไปนะครับรอพี่น้องนะครับ เดี๋ยว กสิท้ายให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับผม สำหรับท่านใดสนใจเขามาเบิ่งกะ มาเบิ่งได้นะครับ หรือสิโทรมาสอบถามกับ 0983816880 นะครับ รถเฮาก็อยู่ที่สารคามนะครับผม มาเบิ่งสร้างชนเชื่อมนะครับโอ้ยห้อยเชื่อม แน่นอนนะครับผม นี่ หอก เอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ขอจบคลิปส่ำนี้ก็แล้วกันนะครับผม อย่าลืมติดตามให้นำก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ